ตรแล้วกันนะครับ ถ้าเราจะสร้างภูเขามา maximum มันก็แค่ ห้าร้อย เมตร ความยาวก็ หนึ่งพัน แล้วกันนะครับ เป็นจัตุรัส เราก็จะได้ terrain ละที่มีขนาด หนึ่ง ตารางกิโลเมตร สูงสุดได้แค่ ห้าร้อย เมตรนะครับ อีกตัวหนึ่งที่คุณต้องต้องรู้นะครับ ก็คือตัวนะครับอ่ะตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด set resolution นะครับ มันก็จะมีขนาดเล็กลงเห็นไหมครับ อ่า มีขนาดเล็กลง ที่ terrain จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เรียกว่า อ่า ตัว flatten height map นะครับ ซึ่งจะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้หมายถึงอะไร flatten height map นะครับ ตัวนี้หมายถึงว่าเราเนี่ยจะยกพื้นดินเนี่ยให้มันมีความสูงขึ้นมากี่เมตรนะครับ เราสามารถใส่เข้าไปได้ซึ่งหน่วยมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ อย่างตัวเนี้ยทำไมเราต้องยกมันขึ้นมา เพราะในกรณีที่เรามีชั้นใต้ดินมีน้ำนะครับ เราต้องยกพื้นดินของเราตัวเนี้ย ยกพื้นตัวเนี้ยให้มันขึ้นมา ตัวนี้ผมจะใส่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ สิบ เมตรก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมผมจะยกขึ้นมา อ่า น้อยไปผมสัก สามสิบ แล้วกัน ผมยกขึ้นมายกพื้นดินขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ คือ สามสิบ เมตร แล้วผมก็ทำการ flatten ปั๊บ คุณจะเห็นว่าพื้นดินของผมขยับขึ้นมานะครับ ตามที่ผมเซตเอาไว้ อ่ะ นี่คือการกำหนดค่าเบื้องต้นนะครับ ให้กับตัว terrain ของเรา ตอนนี้เราได้ terrain ขนาด หนึ่ง ตารางกิโลเมตรแล้ว ต่อมาที่สำคัญคุณจะเห็น Inspector ของตัว terrain ตัวนี้นะครับ ก็คือคุณสมบัติของมันอยู่ที่ position ศูนย์ ศูนย์ rotation ก็ไม่ rotation อะไรเป็น default นะครับ scale เป็น หนึ่ง scale ตัวนี้เราเพิ่มได้ถ้าผมใส่ สอง นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ หมายถึงว่าค่าทุกค่าจะถูกคูณ สอง ออกไปครับ คือขยายมันขึ้นนะครับ อ่า แต่ตอนนี้เราเซตตามที่เราเอาไว้มาดีกว่านะครับอ๋อ ลืมบอกไปอย่างหนึ่ง สร้างโปรเจกต์มาทีแรกเราต้องกด เซฟด้วยนะครับ มันจะยังไม่เซฟให้เรานะครับ เราต้องทำการ save scene นะครับ คุณกด Command S นะหรือ Control S ก็ได้นะครับ ถ้าใน Windows Command S แล้วผมเซฟชื่อว่า my terrain หนึ่ง นะครับ ปึ๊บ คุณจะเห็นว่าตรงนี้มีซีนขึ้นมานะครับ เป็นรูปของโลโก้ของ Unity อ่ะ คราวนี้เราจะมาดูเครื่องมือแล้วกัน ผมขอมุมมองในมุมมอง Top View แล้วกันนะครับทำการเลื่อนมาหน่อย อ่า คลิกไปนะครับ อ่ะ ได้ละนะครับ ตัวนี้นะครับ ดู tool ตัวแรกนะครับ ชื่อว่า Raise and Lower the Terrain Height หมายถึงเราจะยกพื้นดินขึ้น หรือกดพื้นดินลงนะครับ ถ้าเรากดที่ปุ่มนี้ปั๊บ คุณจะเห็นว่ามีหัว brush ต่างๆให้เลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกหัว brush แบบไหนนะครับ ผมเลือกหัว brush เป็นแบบที่สามแล้วกัน brush size เราสามารถกำหนดขนาดของไซส์มันได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ไซส์ brush ที่เราจะวาดเออก็มีขนาดเล็ก ถ้าหนึ่งร้อยก็มีขนาดใหญ่ ผมเอาสัก ห้าสิบ อ่า opacity คือเราจะกดกดลงไปครั้งหนึ่งเนี่ย ให้มันกดลงไปแน่นมากแค่ไหนนะครับ หรือว่ายกมันขึ้นมาแน่นแค่ไหน ผมเอา ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันครึ่งหนึ่งอ่าผมจะทำเกาะละกัน ซึ่งเกาะตรงรอบเกาะมันจะต้องต่ำกว่าใช่ไหม มันจะเป็นพื้นที่ของน้ำ เราจะกดเห็นไหมเขาบอกว่า click the right นะครับ ก็คือถ้าเรากดคลิกแล้วกดลงไปเนี่ยมันจะดึงพื้นดินขึ้น แต่ถ้าเรากดชิปค้างไว้แล้วกดคลิกลงไปเนี่ย มันจะทำให้พื้นดินยุบลงนะครับ ผมก็จะทำพื้นดินขอบข้างๆให้มันยุบลง อ่า ตัวนี้ควรจะนะครับ เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววิดีโอมันจะไฟล์ใหญ่เวลานาน เราก็ค่อยไปแต่งให้สวยเองแล้วกันนะครับจำได้ไหมว่าเรายกพื้นขึ้นมา สิบ เมตร เอ สามสิบ เมตรใช่ไหมครับ เพราะงั้นเราก็กดลงไปได้ สามสิบ เมตรนะครับ ตัวนี้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเอาลายคร่าวๆก่อนนะครับกดลงไปได้เลยหัวเล็กไปเนี่ยผมเพิ่มไซส์หัวปัดขึ้นมาหน่อยนะครับ จะได้ใหญ่ขึ้น ตรงนี้พวกเราก็ไปแต่งเอาให้มันสวยนะครับ ตามใครมีหัวอาร์ตได้ไหน ใครไม่ได้ถนัดเขียนโปรแกรมอยากจะทำเฉพาะ terrain หรือว่าทำโมเดลสวยๆครับ ก็มาหัดไว้นะครับประมาณนี้ได้เกาะขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าคุณกด Perspective ดูนะครับแอบคุณจะมองเห็นว่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างของเกาะแล้วนะครับเอาใหม่นะครับ คราวนี้ผมจะทำมีแม่น้ำด้วยแล้วกัน ผมจะทำมุมด้านนี้เป็นภูเขาแล้วกันนะครับ ส่วนด้านนี้ภูเขาผมก็จะกดไม่ต้องกดชิปละนะครับ กดให้มันโด่งขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้คุณก็สามารถกดให้มันโด่งขึ้นมาได้เลย ลองดู perspective ปั๊บ อ่า ดูมุมนี้ง่ายกว่านะครับ อ่า อย่างนี้ เรายืดขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะค่อยมาเกลี่ยให้มันแบบเท่ากันนะครับ แล้วผมจะมีภูเขาไฟอีกตัวหนึ่งแล้วกันตรงนี้ กลมๆขึ้นมา เดี๋ยวตรงนี้จะเราจะทำเทคนิคให้มันเป็นปล่องนะครับ กลมๆขึ้นมาก่อนตอนนี้ โอ้สูงมาก นะครับ อ่ะ ตอนนี้ เดี๋ยวค่อยเกลี่ยมันนะครับ ปึ๊บ นะครับ ทำ แม่น้ำนิดนึงนะครับ ผมทำแม่น้ำนิดนึงแล้วกันนะครับ มาจากภูเขา กดชิปว่างไว้ แล้วมันก็จะกดมันลงนะครับ อ่า ผมมีแม่น้ำออกมานะครับ ผ่าผ่า อ่า นะครับ ลองดู ปุ๊บ อ่ะ ได้ขึ้นมาละ เพราะงั้น tool ตัวแรกเราจะรู้แล้วว่าเราใช้ในการยกขึ้นยกลงของพื้นดินนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ชื่อมันชื่อว่า Plant Height นะครับ พอเราคลิกออกไปเนี่ย สิ่งที่เห็นด้านล่างคือเราจะสามารถเซตความสูงมันได้ เพื่อจะเกลี่ยให้มันเท่ากัน อย่างเช่นผมอยากจะให้ภูเขาสูงตัวนี้นะครับ สูงสักแค่ สองร้อย เมตร Enter นะครับ เลือกขนาดหัวบัตร ให้คุณดูนะครับ ถ้าผมกดคลิกลงไปตรงนี้ เจ วาย ปึ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเซตให้ หัวมันมีความราบเรียบแค่ นะครับ ถ้าตัวไหนสูงอยู่มันก็กดลงไปให้เหลือ สองร้อย ตัวไหนต่ำกว่ามันก็จะ ดันขึ้นมาให้ เป็น สองร้อย เออคุณจะเห็นตรงนี้ เห็นไหม สองร้อย เมตรนะครับ เอ่อ สองร้อย สูงไปอ่ะ ผมว่าเอาสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรแล้วกัน ปรับ อืม หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ อ่ะ ได้ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ส่วนภูเขาลูกใหญ่ก็สัก สามร้อย เมตร ครับ ไม่เป็นไรนะครับ พวกเราเข้าไปแต่งให้มันสวยเอาแล้วกันนะครับ ผมคงไม่เสียเวลากับตรงนี้มากนะครับ ให้รู้ไอเดียคร่าวๆเฉย อ่ะ สมมติประมาณนี้ นะครับ มียกขึ้นยกลงนะครับ มีเซตความสูงของมัน อ่า เดี๋ยวผมจะเซตความสูงให้เป็นปล่องใช่ไหม ผมก็จะเซตให้มัน เหลือสัก หนึ่งร้อยเมตรนะครับ ผมก็กดลงไป หนึ่งร้อยเมตร สิ่งที่เกิดขึ้น ปั๊บ เห็นไหม ผมได้แอ่งขึ้นมาแล้ว ผมก็ทำแอ่งอะไรขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ ต่อมานะครับ ตัวที่สามนะครับ ชื่อว่า smooth นะครับ smooth height คือเราจะทำให้มันเนียนนะครับ ตัวนี้ smooth height นะครับ เราก็จะแต่งขอบมันทั้งหลายนะครับ ให้มัน smooth กดลงไปได้เลยนะครับ มันจะปรับให้ smooth อัตโนมัติของมันเอง ใช้งานง่ายมากนะครับ ตัวนี้ ปรับให้มัน smooth นะครับ ปั๊บ โอเค ตัวที่สามนะครับ เป็น texture เป็นการใส่ texture เข้าไปให้กับตัว โมเดล terrain ตัวนี้ของเรานะครับ texture ปุ๊บ พอคุณคลิกเข้าไป มันจะมีช่องหนึ่งที่เรียกว่า edit texture เห็นไหมนะครับ อ่ะก่อนอื่นคุณมาที่โปรเจกต์ก่อน โปรเจกต์ตอนที่เราสร้างมาเนี่ย เนื่องจากเรา import ค่าต่างๆเข้ามานะครับ ที่ติ๊กติ๊กเริ่มต้นอ่ะ มันจะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า terrain asset นะครับ terrain texture มันก็จะมีภาพเบื้องต้นมา ที่จริงเราเอา texture มาจากที่อื่นก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้ texture ที่เขามีมาให้ ผมก็จะทำการกด ไอ้ตัวหน้าต่างโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น asset ของเราที่เราโหลดขึ้นมา เสร็จแล้วมากดที่ edit นะครับ ถ้าเห็นไม่ชัดนะครับ มามาที่โปรเจกต์นะครับ นะครับ แล้วก็ แล้วก็มาที่ terrain Asset แล้วก็ terrain Texture คลิกมาแล้วก็จะมี texture เบื้องต้นขึ้นมาให้เรานะครับ ต่อมานะครับ มาคลิกที่ terrain ก่อนนะครับ ตัว Object terrain ของเรา Game Object ของเราตัวนี้ อะไรที่อยู่ Hierarchy เป็น Game Object คลิกมัน นะครับ แล้วก็กดที่ Text Paint Texture นะครับ Edit Texture Add Texture นะครับ จะมีหน้าต่างตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา สมมุติ เอ่อ ผมอยากได้ Grass Hill ตัวนี้นะครับ ผมก็จะทำการลากจากหน้าต่างโปรเจกต์นี้มาวางใส่ตัวนี้เลยปั๊บนะครับ แล้วผมก็กด add นะครับ ตอนนี้ผมไปกดภาพลากลงไปอ่ะ มาที่ terrain ผมผมก็เห็นนะครับ หลังจากที่ผม add เข้าไปเห็นไหมเห็นสีเขียวขึ้นมาเต็มเลย นะครับ texture ที่ใส่ไปตัวแรกเนี่ย มันจะไปแปะไว้ทั้งหมดเลยที่อยู่ใน terrain อันนี้เป็นข้อกำหนดนะครับ แต่ว่า terrain ของเราเนี่ย มันไม่ควรจะเป็นอย่างเช่นภูเขา มันควรจะเป็นสีอื่นเนาะ นะครับ ผมก็จะทำการ add ใหม่อีกตัวหนึ่ง edit texture add texture ที่จริงเราจะกดตรงนี้ก็ได้ แต่มันเยอะนะครับ มันจะหายากนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราหาเจออยากได้ texture แบบไหนก็ใส่ได้ มันเป็น all ทั้งหมดในโปรแกรม ผมเอาตัวที่ชื่อว่า ตัวนี้ละกัน ก็เดิน ปึ๊บ ใส่เข้าไปแล้วกัน add นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นพอผมไปคลิกที่ terrain แล้วมาคลิกที่รูปภาพตัวนี้คุณจะเห็นว่าเรามี texture ให้เลือกสองตัวละ ตัวแรกสีเขียวคือตัวแรกมันจะไปแปะใส่ทั้งหมด นะครับ คราวนี้มาดูตัวที่สอง ตัวที่สองผมจะทำการคลิกนะครับ เลือก texture จะมีขีดสีฟ้า และทำการ ระบายลงไป อ่า เราก็จะได้ texture ตรงนี้ไปแปะที่ภูเขาของเรา ไซส์บัตรมันเล็กไปก็เพิ่มนะครับ จะได้ระบายเร็วๆ อืม ระบายคร่าวๆไปเลยนะครับ ลองคิดดู Perspective ดิ แบบแอบเห็นไหมครับ ได้เป็นภูเขาขึ้นมา อ่ะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ลืมบอกไปคุณจะเห็นว่าตารางหญ้าเห็นไหม มันเป็นสี นะครับ คุณซูมเข้าไป มันเป็นตารางสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเห็นชัดเจนเลยเนี่ย เราสามารถเซตขนาดของตัว texture ได้นะครับ คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นขนาด สี่เหลี่ยมเล็กๆช่องหนึ่งเนี่ยครับ เนี่ยสี่เหลี่ยมช่องหนึ่งตรงนี้นะครับ ต่อต่อกันเยอะๆ เราสามารถขยายมันได้ วิธีการขยายเราก็ไปที่